ป้าพ่อแม่พี่น้องเลย เปิดภาพมาเลยเฮ้ยลงทางนี้ ลงทางนี้เอาไว้ ป้าเปิดมาอุ้ยพาข่อยมาซื้อไอโฟนจังนี่ ฮะ ป้า ฮะ ไอโฟนล้วนๆเลยชูนไอโฟนได้เนาะ โดยสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ครั้งแรกในชีวิต ฮะ โอ้ ที่ได้มาเที่ยว อยู่ห่างไงที่สุดบ่อน อยู่ไอคอนเนาะไอคอนสยาม ที่โชว์ วิวสวยมาก
ถ่ายรูปให้หน่อย
สบายดีเคยได้ไหม
ไปไปอยู่ไหน โอเคเดี๋ยวเขาไปถ่ายใหม่อีก
<laughs> โอ
สว้ยสวยสวยจ้า
ย วิวบรรยากาศ ไอคอนสยาม
อันนี้เรียกว่าไอคอน
ชุดหรือเปล่าเฮ้ยนี่
โอ้อันนี้ยังบ่สุดแต่ว่า อันนี้เป็นหมองอันแบบว่ารับชมวิวอย่างนี้นะ
ชมวิว เสียงเพลงเนาะ
เป็น
ดอกไม้
แต่ว่า
มียุ่นผู้
อ๋อ วิวค่ะค่ะค่ะ
หมุนมาพากันลมเด้อเฮ้ย
อันนี้ที่ ตึกในประเทศไทยนี่มีอยู่10ตึกที่สูงสุดสูงที่สุดในประเทศไทย
คุณอาไม่อ้วนทั้งเพิ่นก็นั่ง
เป็นตึกที่10มีไหม
เจ้าจักเนาะเจ้าเนาะ
เอาฉันก็ดูในโทรศัพท์ Google ดิ
เนาะ
ดูสิว่าประเทศไทยมีกี่ตึก
ไปทางแม่เพิ่นนัดเนาะนัดมาเจออีนี่แม่พี่น้องเอ้ย ว้าว เหมือนเขาเล่นในหนังเลย หลังจากกลับมาแต่พัทยามาแต่ทะเล
กลับมาพัทยากับเป็นที่แบบนี้เลยอุ้ยก็ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยไอ้หงายหน้ากล้องหน่อยนะ
จ้า
ว้าว สวยที่สุดเลย
มาค่ะ
ขอฉันบ้างขอฉันบ้างให้มันเห็นวิวนะ
หนึ่งสองสาม
เอาตรงนี้ไหม อ่ะ เอาไปได้ใส่ให้ โอ้มันหุ่งได้อยู่นี่เออมันแจ้งได้อยู่นี่นะ
<laughs> มันดู
โอ้มันแจ้งได้อยู่เนี่ย ไป
ฮะ
จากนี่แจ้งไหม
บอกมาเถอะ
อ่า
หนึ่งสองสาม โอเค
สวยจัง ถ่ายรูปก่อนนะ เดี๋ยวไม่มีโอกาสนะคะ
ไอโฟนเธอแหละ
นะไว้ เยี่ยม
โอ้บรรยากาศเย็นชุ่ม เนาะเนี่ยไม่วัดอ๋อขอนั่งทะเลพอ แม่น ร้านอาหารติด แม่น้ำเจ้าพระยา
เรือไป
คนเต็มเลย ป้าที่โถ นั่งเรือท่องเที่ยวได้เนาะ
เพลงมันอยู่ใส่เพิ่น
อยู่ข้างล่างร้านอาหารเด้
งานบ่
แม่
อยู่นี่บ่
แม่น
นี่นี่นี่สูงเลย
ป้าเด้อ
เลยจ้า
โอ้โห อ้าวแต่วิวอ้าวแต่ผู้บ่าวเพิ่น
วิวนี่จ้ะวิวกับย่าละ
<laughs>
ย่าอุ้มแล้ว นี่เดี๋ยวย่าไปนอนปวดแขนไง เดี๋ยวย่า
สามจ้ะ
มันเริ่มเลยอ่ะ
เอ้ยขามได้ลูก
หลัง อย่าขับไปได้ลูกเอ้ย
เพิ่นบ่ให้ขามได้ลูกย่านได้ไฟช็อตได้ เห็นบ่
ถามบ่ได้เด้อลูก
อีหยังอีหยังอีหยังครอบครัว
ฮะ
เอ้ยเบิ่งนี่นี่เด้ว
โอ๊ยไปบ่ได้
เบิ่งนี่เพิ่นห้ามมาห้ามข้ามเลยว่ะ
ตกเด้
ไฟช็อตตายโดเลยว่ะเห็นบ่
อยากเบิ่ง
เออเดี๋ยวพอเตียงอุ้มแบกเด้อแบกเบิ่งเด้อ
บ่ได้อยากถามไป
โอเคโอเคแป๊บนึง
ค่ะ
เมื่อยบ่
มาถ่ายครอบครัวสิเดี๋ยวถ่ายให้
ไป <laughs>
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
จากยามไรเด้สิได้มาอีกเนาะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วนี่นะ
แม่ เฮ็ดหยังอ่ะเมื่อยบ่ลูก
เยี่ยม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 จะถ่ายรูปให้ไหม จึ๊บ
เพิ่นน่ารักเด้อน่ารักเด้อ
แชะ น่ารักน่ารักเป็นยังไงน่ารัก
อ๋อ บิว บิว
เออก็สวยนะไป
บิว
ไปไป ไปนี่
อ๋อ
มาถ่ายเลย
<laughs>
ถ่ายตัวนี้เลย แอนยิ้มเจิดอยู่
จ้า อ๋อ
ยังไม่เคยมาใช่ไหม
ยังค่ะยังไม่เคยมาอันนี้คือครั้งแรกค่ะ แต่ก่อนเคยงานทำงานอยู่ไทยแต่ไม่เคยมาเที่ยว จ้ะ เที่ยวรังสิตจ้ะ ป้าผู้ทางเทิงกันเนาะฉับรูปอยู่ ฮะ สวนไหน เหนื่อยมากเลยจากกว่าจะถึง ไปบ่
โลกไปยืนอยู่ประมาณนั้นก็ได้ ตึกลายๆนะ เด้อ ยกมือลูก
มาว่าแขนออกเงี้ยเนาะเอาหน้าลง <laughs>
พื้นล่างเยอะไป ถ่ายรูปพื้นล่างเยอะไปต้องให้ฟ้า ต้องให้ฟ้าเยอะๆถึงจะสวย อย่าเอาพื้น ต้องให้ฟ้าเยอะๆ แต่ว่าต้องให้ฟ้า
อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง สายต่อเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้ากันเลยเนาะว่าสิไปทางใดแน่ ถ่ายไปเกมเรา
อยู่กับยายป่ะ อยู่กับยายไหม
ไปเดินต่อบัดนี้ รู้สึกสายเพิ่นก็สิบ่ไหวแล้วพี่น้องไอ้ไข่ขึ้นอีกเลย
คนมีน้ำตก
แม่น ทั้งนั้นแหละเราสวยกันนะ แม่น สวยเนาะ จับไปสุทีบ
ลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ สัมผัสประสบการณ์ดาวินชี
เพื่อกันเนาะป้าด รถแกรถ สูงแฮงเลยป้า แม่เพิ่นพาไปเนาะ คนขี้ดื้อ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะแต่กอดกันไปเข้าไป โอ้ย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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไปไปลูกไป
ไปไปนี่ ไปเข้าห้างไปเข้าห้างย่างขนมชิวเลิฟไปเด้อ
ไปขนมไป
เรียกแม่แม่พะนะ ไป <laughs> จังไดตีเตี้ยบ่
เตี้ยกับเตี้ยนะเห็นอย่างได้
มันยังเคยนี่
โทรศัพท์เห็นได้
แต่ย่านแท้
ไม่ย่างบ่อยรวย
บะ นั่งก็ไม่ได้ ป้าเสื้อผ้าเนี่ย ในปัญหาเก็บขยะ ไปเข้าข้างในกันบัดนี้ มันจะมีเสียงเพลงเนาะแม่พี่น้องเสียงเพลงกันหลาย เอ๊ะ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  จับไว้จับไว้ โอ้ถึกแงงหนาวบัดนี้
เออมาถึงแอร์ใช่ไหม
ไปตอนนี้ก็ลงมาไหนเดือด โอ้ หนาวบัดนี้ฝนลุกบะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไหวแห้งแล้วบัดนี้ จักหน่อยก็ได้กลับเลยเนาะ เอ้ยชิดชัด จับแขนลูกเด้อ
แม่ก็เริ่มเป็นลมเลย เบิ่งลูกสาวคือว่า
ลายตาดิ
คือว่าอันยัง
โอ้โห สีสันสวยมากฮะ โอ้ ว้าวเววเลย จืดจาดอุ้ย นี่ ละลายนี่ก็แพงแน่นี่ โอ้กระเป๋าสวยมาก โอ้ประตูหรูหราแฮง งามแฮงอย่างนี้ เอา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  ว่าสันล่างบ่ อย่างได้เหยเอ้า ชุบ เสียงเพลงเนาะ โอ้เนี่ยสาว โอ้ย อืม งานอันนี้คือต่างชาติเนาะ แม่นโอ้ลิ้นจี่มันเนี่ย
ตอนแรก
ใช่เหรอ
เอาอย่าแล้วสายตาเขาได้กิน
อย่าคิดอย่างนั้นสิ
สายตาเราได้กินไง
เออ
เขาบ่เคยเข้ามาเขาก็เลยเข้าเด้สายตาเขาได้กินแหละ เนาะ
เดี๋ยวค่อยมา
โอ้มือแสดงกันจ้ะ แบบนี้แต่ค่ะ
อืม
อันนี้เราคง แต่ก็กะเคยมาอยู่แรกก็บ่เคยมาแบบนี้เนาะ
อืม
มีแต่เฮ็ดงาน
จริงรถถ้าจอดไว้พี่นอกมันก็ได้เนาะ
มีแต่เฮ็ดงาน ก็เลยแบบว่า ได้ มาแบบซี่เนาะไป
เออ
โอ้ค่ะ โอ้พอดี แสดงอยู่ได้นี่
เราบอกเลยว่าของรางวัลเราสุดขายนะครับ จะเป็นสายเคป๊อปก็ได้สาย
อืม
T-pop J-pop อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มารวมกันที่เวทีสุดยิ่งใหญ่แห่งนี้กันแล้ว เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยนะครับได้เพิ่มพูนประสบการณ์นะครับผม และก็ที่สำคัญนะฮะเราก็จะให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับได้มาเจอเพื่อนๆกันด้วยเอาเป็นว่า
คนหลายอย่างแม่ง หลายอีหลี
ทุกคนครับส่งเสียงดังๆเลยนะ เดี๋ยวพอ YWCP ขึ้นมาเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปกันก่อนเลยก่อนโชว์นะฮะ เอาแหละตอนนี้ด้านล่างพร้อมไหมส่งเสียงดังๆมาหน่อยเลย
โอ้
ถ้าดังขนาดนี้แล้ว อย่ารอช้าส่งเสียง
โหว้าด แสดงขึ้นได้ สาวน้อยก็มาก็หิวแบบนี้มาลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก มีไหมเด้อไม่เสียปากเด้อพี่เด้อพี่ บิว โอเคเนาะแม่พี่น้องคลิปนี้จบไปก่อนเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะสาวใบเฟิร์นบ่ไหวเลยเมื่อยเบ้า <laughs> เออ
งามกระดกกระเดียดแท้
เนี่ย
งามกระดกกระเดียดแท้
หลายเนาะหลงทางอะไรแบบนี้ ไปแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้จบไปก่อนเด้อสบายดีสวัสดี